The fastest growing business opportunity in the world is looking for leaders. Someone believe you have what it takes to create the great opportunities for yourself. Explore the perfect home-based business with the new company from U S A. Start part-time with whatever you are doing now. Choose the hour you work and the people you work. Qualification: computer user, telephone user, able to meet success leaders once a week. Medical Spa อุทยานธรรมชาติกลางกรุง รางวัลซูเปอร์แบรนด์ บี ดี ซี by ดรอรวรรณสุดซอยสุขุมวิท ห้าสิบเก้า ศูนย์สอง สามเก้าสอง ห้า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 
พ่อแก๊สหมด
มีแก๊สในกระเพาะ เคียวแก๊สเอ็กซ์มีตัวยาไซเมทิโคน
คิดเป็นเห็นโอกาส คนฉลาดคิดย่อมรู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอ หยุดกลัวตายก่อนวัยอันควร หยุดกลัวรายได้ไม่พอกับรายจ่าย หยุดกลัวครอบครัวจะลำบาก หยุดกลัวครอบครัวขาดความมั่นคง หยุดกลัวไม่มีเงินจะใช้หนี้ ขอเชิญร่วมสัมมนาฟรีเพื่อสยบความกลัว คิดเป็นเห็นโอกาส สำรองที่นั่งด่วน
คุณว่าน้ำสองแก้วเนี่ยต่างกันยังไง
ไม่ต่าง
เดี๋ยวก่อน ดูดีๆ
ต่าง
ดื่มน้ำประปาประหยัดปลอดภัย การประปานครหลวงประปาเพื่อประชาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการคนดีมีสาระทางไทยทีวีหนึ่ง Nation Channel ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมรายการอย่างต่อเนื่องและที่ติดตามรับชมอยู่ในต่างประเทศด้วย วันนี้เรื่องราวความก้าวหน้าแล้วก็ความเป็นมาที่เกิดพรรคที่คนหลายคนได้ยินอาจจะงงว่าพรรคเสแดงเกิดขึ้นได้อย่างไรอดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับ
คุณว่าน้ำสองแก้วเนี่ยต่างกันยังไง
ไม่ต่าง
เดี๋ยวก่อน ดูดีๆ
ต่าง
ดื่มน้ำประปาประหยัดปลอดภัย การประปานครหลวงประปาเพื่อประชาชน
มาทาแอร์อัจฉริยะน่าทึ่งเพียงหนึ่งเดียวที่เป็นวิวัฒนาการด้านเทคโนโลยีอันทันสมัยแห่งยุค แอร์ใหม่รวม condensing และทุกสิ่งทั้งระบบไว้ในตัวเครื่อง และเป็นหนึ่งเดียวที่ใช้พัดลมดูดอากาศ และระบายลมร้อนออกจากช่องเดียวกัน ควบคุมการทำงานด้วยระบบรีโมทคอนโทรล ผลิตโดยบริษัท ซี เอส เอส Metrology จำกัด จัดจำหน่ายโดยบริษัท Great Honor International จำกัดแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า หก และ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ เบนซ์ทองหล่อโดยคุณวสันต์โพธิพิมพานนท์ ณวันนี้คุณมีอะไรเป็นความสำเร็จที่จะทำให้คนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจได้บ้าง วันนี้เรามีสนามชัยเพื่อการสร้างเรื่องราวแห่งความสำเร็จให้แก่คุณ วันนี้คุณมีเวลาและโอกาสอันเหมาะสมที่สุด ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างงานให้แก่ผู้แสวงหาความเป็นอิสระของชีวิต หนึ่งในธุรกิจที่โลกกำลังจับตามองกำลังจะเริ่มที่ประเทศไทยในเร็ววันนี้ บริษัททาสของแผ่นดินจำกัด โดยคุณธานินพันประภากิจ บริการผ่าตัดต้อเนื้อและต้อกระจกฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ผู้สนใจติดต่อศูนย์ประสานงาน ตรงข้ามสตาร์บัคกลางซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ศูนย์สอง สองหกสอง เก้าสี่ห้าสี่ ห้า ศูนย์สอง สองหกสอง เก้าสี่ห้าสี่ ห้า
วาระประชาชนคือนโยบายที่ยึดหลักประชาชนต้องมาก่อน เด็กของเราต้องมีโอกาสได้เรียนฟรีนำไปสู่โอกาสของการมีงานทำเราต้องทำให้คนไทยทุกคนมีหลักประกัน ขยายระบบประกันสังคมและสวัสดิการให้ครอบคลุมคนไทยทุกคน เราจะฟื้นฟูเศรษฐกิจชนบท เช่นการใช้พืชผลเพิ่มผลิตเอทานอล เราจะขยายระบบชลประทาน เราจะมีกองทุนที่จะพัฒนาอาชีพในชนบท ประชาชนต้องการงานทำประชาชนต้องการรายได้ ประชาชนต้องการโอกาส ประชาชนต้องมาก่อน เดี๋ยวนี้
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อเราเอ่ยชื่อ พรรคที่เรียกว่าพรรคเสแดง หลายคนก็คงอาจจะงงว่าเป็นมาอย่างไรนะครับวันนี้บุคคลที่มีดีกรี ปริญญาถึงห้าใบแล้วกำลังจะได้ด็อกเตอร์ใน เร็วๆนี้นะครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกแล้วก็เป็นผู้ที่ปรากฏ อยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์และทีวีบ่อยครั้งมาก และโดยเฉพาะทางอินเทอร์เน็ตแฟนคลับนั้นอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวเสแดงพลตรีขัตติยะสวัสดิผลนะครับสวัสดีครับท่านครับ
นี่ครับ
ยินดีต้อนรับท่านหัวหน้าพรรคเสแดงนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเลขาธิการพรรคครับท่านผู้ชมครับมีดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์ แล้วก็เป็นคนหนุ่มที่เป็นแฟนคลับแล้วก็ที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลเช่นเดียวกันก็คือท่านเลขาธิการพรรคด็อกเตอร์อภิรัตน์ กาญจนสุวรรณสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ที่ให้เกียรติแก่รายการ สาวสวย ตาใสใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นความหวังของพรรคนะครับนี่ โฆษกพรรคเสแดงคุณสุริพรแซ่ตั้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับทั้งสามท่านวันนี้เอาจริงนะครับพรรคเสแดง
เอาจริงครับ
นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องหล่อแหลเหลวไหลเหมือนที่คนเขาจะล้อกัน
ไม่ใช่ครับ
ครับ
แรงบันดาลใจในการตั้งพรรคเสแดงเป็นยังไงครับ
แรงบันดาลใจก็คือที่คนเขารู้จักเสแดงเนี่ย
ครับ
เสแดงเป็นชื่อ <coughs> ชื่อเล่นเสเนี่ยคนคนก็เรียกเสธแดง
ครับ
<laughs> ผมต้องคอยอธิบายว่าไม่ใช่เสธแดง
อ๋อเสธแดง ครับ ครับ
เสเนี่ยคือเสนาธิการเป็นทัพคือเป็นฝ่ายเสให้กับผู้บังคับบัญชา
ทหาร ครับ
หาหาหาคนทางปฏิบัติช่างคิดช่างอ่านเนี่ยวางแผนรบอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อ่า
คือเหตุจากเมื่อประมาณหกปีที่แล้วเนี่ยตอนห้าหกปีที่แล้วที่ผมออกมาสู่โลกภายนอกก็คือมาอยู่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็ปรากฏว่ามีการเลือกตั้งที่เมืองกาญแล้วก็ไปตาม มีการยิงหัวคะแนนกัน
ครับ
แล้วกกนก็ส่งผมเข้าลงพื้นที่ทำให้มีการชนะการเลือกตั้งไอ้พี่
อ่า ครับ
เลือกตั้งซ่อม สามสี่ ครั้งก็ยกเลิกกันไป
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าตามล่ามือปืนที่ไปยิงผู้พันสมจิตศรีกรดที่เป็นข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย
อ่า ครับ
ล่าไปล่ามาปรากฏว่าไอ้มือปืนนี่ตำรวจทั้งนั้น พอเป็นตำรวจทั้งนั้นก็ไปทะเลาะกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนก่อน
อ่า
ก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน
อืม
เราก็เลยต้องมีคดีความกันเยอะแยะหมดทั้งถูกอุ้มถูกวางระเบิดใต้ท้องรถโดนอุ้มไม่รู้กี่ครั้ง
ครับ
แล้วก็เป็นคดีความมาต่อมาก็เลยเห็นใจว่าโอ้โหนี่ขนาดเราเป็นนายพล เรายังถูกบุกขนาดนี้ และประชาชนตาดำๆไม่ตายนายพลยังถูกอุ้มถูกคดีซึ่งไม่ได้มีคดีจริงยัดเยียดยัดเข้ามาต่างๆเนี่ย
ครับ
แต่เพราะว่าตำรวจเนี่ยมีอำนาจสืบสวนสอบสวนจับกลุ่มคุมขังแล้วก็เขาไม่ได้แยกอำนาจจับกลุ่มออกกับสอบสวนแต่เมืองนอกเนี่ยเขาเอาสอบสวนมาไว้กับ
ครับ ครับ
ดี เอ District Attorney
ครับ
ซึ่งบ้านเราเนี่ยมันเป็นสูตรสำเร็จคือสืบสวนสอบสวนจับกลุ่มคุมขังหมดใช่ไหมคือมันรวมกันหมดเลยก็เป็นสูตรสำเร็จงั้นเวลาตำรวจจับใครเนี่ยก็ต้อง
ห้า ห้า
สอบมัดให้แน่นอันนั้นคนบริสุทธิ์ก็ตายดิไอ้ตำรวจเคยเห็นตำรวจฝรั่งนะมันยัดเสร็จปั๊บไอ้พวกสอบก็ส่วนสอบถ้าสอบไม่จริงเขาก็ไม่จับของเรานี่จับก่อนแล้วค่อยสอบใช่ไหมมันคนละอย่างกัน
ห้า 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 อ๋อ ทำไมเวลาพูดถึงตำรวจแล้วเสธแดงมีอารมณ์เรื่อยเลยครับ
ก็มันมันก็อธิบายฮะมัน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 
อ๋อ
ทีนี้พอพอเรา
ครับ
รู้ตรงนี้ปั๊บเนี่ยจนกระทั่งมาโดนอีกสามสิบสี่คดีเนี่ยนะ
ครับ
นะเราก็ถึงรู้ว่าอ๋อ มันเกิดอะไรขึ้นเราก็ต่อสู้ให้คดีทนายสมชาย
อ่า
คดีทนายสมชายเนี่ยซึ่งเราจะเห็นเลยว่า ล่าสุดเนี่ยผมต่อสู้มาในหนังสือคมเสธแดงเนี่ยเกือบทุกภาค
ห้า
นะสู้มาจนถึงวาระสุดท้ายแล้ว
ครับ
ดี เอส ไอ เนี่ย หลังจากไม่มีตำรวจอยู่ใน ดี เอส ไอ แล้วเนี่ย
ครับ
ก็เป็นพลเรือนแล้ว ดี เอส ไอ ก็ส่งชื่อพวกที่เกี่ยวข้องกับการทรมาน
ครับ
ซ้อมผู้ต้องหาในคดีทนายสมชายเนี่ยไปที่ปปช
ครับ ครับ
โดยที่คุณวิชัยวิชิตเสวีเนี่ยเป็นประธานอนุกรรมการ
อ่า อ่า
เป็นขั้นตอนที่จะต้อง สั่งฟ้องไปที่อนุใหญ่แล้วก็อนุใหญ่ก็ต้องสั่งฟ้องต้องมีการพักราชการต้องถูกฟ้องกันแล้วขึ้นศาลกันแล้วเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการชี้ ชี้รูป
อ่า
นะชี้รูปไม่ต้องชี้ตัวละเอาชี้รูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะต้องส่งรูปถ่ายจะต้องส่งรูปถ่าย
ครับ
มาให้กับ ปปชเพื่อให้พยานเนี่ยชี้ว่าใครบ้าง
อ่า
นะจำนวนสิบคนเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ส่ง
อ่า
เนี่ยตัวนี้คือตัวอย่างอันหนึ่งนะตัวอย่างอันหนึ่งมันทำอะไรไม่ได้ผู้หญิงอังคณาก็ไปฟ้องศาลก็ศาลก็ยกอีกมันทำอะไรไม่ได้ฉะนั้นฉะนั้นจะเห็นว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย
ครับ อ่า
เมื่อประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย
ครับ
ก็ผมก็เลยต้องจัดตั้งพรรคขึ้นมา
อ่า
แต่พรรคของผมเนี่ยเป็นพรรคที่เกิดจากพวก เด็กเท่านั้นเลยตอนแรกเป็นคนแก่อ่านหนังสือผมเนี่ยคมเสธแดงต่อมาเป็นเด็กหมดเพราะเด็กเนี่ยเล่นเว็บไซต์คนแก่เล่นไม่เป็น
อืม อ๋อ
ก็เป็นเด็กที่เล่นเว็บไซต์หมดเป็นเด็กอายุยี่สิบกว่าหมด
เด็กหมายถึงว่าวัยรุ่นตั้งแต่สิบแปดขึ้นทั้งหมดเลย
ความฝันในการรักชาติเขาเนี่ยอยู่ในกระดานบอร์ดเขาเรียกเว็บบอร์ด
อ่า
ใหม่ๆผมก็รู้จักเว็บไซต์พอผมไปเปิดเว็บไซต์ถอดถอนเข้าไปก็เลยเป็นเด็กก็เข้ามาเนี่ยเป็นแสนคน
อ่า ครับ
ต่อเดือนนะแสนกว่าคนต่อเดือน
อ่า
มันก็สี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
วันนี้ผมทำความฝันให้เป็นจริงเขาจะสามารถแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองได้ไม่ต้องไปสู้กับพรรคใหญ่ซึ่งเป็นคนแก่
อ่า ครับ
มาสัมพรรคที่ผู้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ก็เป็นรัฐมนตรีนายกกันมาเนี่ยเราไม่ต้องมายุ่งกับพรรคเขาเลย
อ่า
เอาความฝันให้เป็นจริงก่อนแล้วอีกสามสิบสี่สิบปีผ่านไป วันนี้หนูอายุเพิ่งยี่สิบสองเองกว่าหนูจะอายุเจ็ดสิบกว่าเท่าท่านสมัครเนี่ยเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรต่อไปเนี่ยนะ
อ่า อ่า
อีกห้าสิบปี ยังมีเวลาเยอะแยะเลยที่จะสร้างชาติบ้านเมือง
เรียกว่าเสแดงเนี่ยตกเขียวนักการเมืองรุ่นใหม่ไว้เลย
ครับ ฮะคือผมตายเกิดใหม่สามรอบแล้วเข้าใจไหม
อืม ครับ
ผมเนี่ยพวกนี้ก็ยังไม่เป็นรัฐมนตรีเลยแต่แกพรรคเราเนี่ยนโยบายพรรคคือการต่อสู้กับขบวนจุดเริ่มต้นขบวนการยุติธรรม
ครับ ครับ
ก็คือตำรวจ
อืม
ซึ่งมีอำนาจสืบสวนสอบสวนคุมขังเป็นสูตรสำเร็จซึ่งเรายังปฏิเสธเจ็ดสิบห้าปีเนี่ยไม่ได้แยกอำนาจสอบสวนจากจับกุมฉะนั้นตำรวจจึงรังแกประชาชนได้คือตำรวจที่ไม่ดีนะ
ครับ อ่า
ที่ไร้ธรรมะคุณธรรมงั้นปลายสายทางที่ศาลเนี่ยก็จะเพี้ยนงั้นศาลเนี่ย
อืม
จะไปด่าเขาบอกว่าไม่คานอำนาจตำรวจและเป็นเครื่องมือตำรวจก็ไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้
มันถูกตัดตอนมาเหมือนคดีเฉลี่ยตั้งแต่เอกสาร
อ่า
มาได้หมดแต่
อืม
พรรคเราจะไม่ใช่งั้นพรรคเราจะเป็นตัวแก้
อืม เป็นตัวแก้
ตัวแก้โดยมาตราสองศูนย์เจ็ดของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ปีห้าสิบเนี่ย
อ่า ครับ อืม
มันบอกเลยว่าใช้คนแค่ สองหมื่น ถอดถอน
อืม
อย่างผมในตอนที่ผมถอดถอนผบ.ตำรวจแห่งชาติคราวที่แล้วเนี่ยเรื่องการสอบในทางทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยผมใช้
ครับ ครับ
ห้าหมื่น ไม่ทัน
อ่า
หกเดือนไม่ทันแต่วันนี้เรามีแพ็กเกจท่านเลขาก็บอกแล้วเขามีแพ็กเกจเต็มไปเลย
ครับ ครับ อืม
สองหมื่น
ครับ
พร้อมที่หลังจากพรรคดูแล้วเนี่ย
อืม
ว่า ไม่ได้รับความเป็นธรรมจริง
ครับ
ถอดถอนผบ.คือผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงคือข้าราชการประจำ
อ่า ครับ
เช่นผู้การ ตำรวจแห่งชาติ
ครับ
เขาจะไปพอถูกยื่นแสดงความจำนงแสดงตนต่อวุฒิสมาชิกประธานวุฒิสมาชิกซึ่งใช้เสียงเดียวก็ได้เนี่ย
อ่า
จะเกิดอาการเองเขาจะไปไล่เบี้ยกับลูกน้องเองนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นฮะนี่ก็จะทำให้
ครับ ครับ
ความยุติธรรมเนี่ยกลับมาในขั้นแรกที่แล้วต่อไปเมื่อพรรคแข็งแรงโตขึ้น
ครับ
ก็แยกอำนาจสอบสวนแยกจับกุมต่อไปเนี่ยมันจะทำให้ขบวนการยุติธรรมเราดี
อ่า อ่า
ถามว่าแล้วตำรวจมาเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตประจำวัน
ครับ
ไอ้ที่บอกว่าตำรวจเนี่ยมีปืนมีอาวุธอยู่ในมือแล้วก็มีกฎหมายอยู่ในมือเนี่ยไปรังแกอะไรประชาชนได้
อ่า
ก็ผมก็ที่ยกตัวอย่างมาเมื่อคราวที่แล้วว่า เรารบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สามสิบปีเต็มเนี่ย
อ่า
ก็เกิดจากผู้เกิดจากตำรวจนะอย่างแม้กระทั่ง
อ่า
คุณพ่อนายกรัฐมนตรีซึ่งชื่อว่าสหายคำตันเป็นเสนาธิการกองทัพปลดแอกประเทศไทยก็ต้องหนีจากประเทศไทยเข้าป่าไปเพราะตำรวจไล่ฆ่า
อืม
แล้วก็สสเยอะแยะเลยเข้าไปและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัจจุบันที่รบกันมาสามปีหมดกันเป็นพันล้านประชากรไทยทหารตำรวจตายเนี่ยก็เกิดจาก เรื่องของการที่นโยบายของรัฐบาลเมื่อรัฐบาลที่แล้วก็คือ
อืม
ปราบปรามยาเสพติดและผู้มีอิทธิพลเนี่ย
อืม
ก็มีการกลัวจะถึงตัวกันก็มีการฆ่าตัดตอนกันพอฆ่าตัดตอน
ครับ
สองพันห้าร้อย ศพกันเนี่ยก็เลยเกิดการไปโดนคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คือคนมุสลิมเข้า
อ่า
ก็เกิดการล้างแค้นขึ้นมามีทำซูเปาะทำยีฮัดนะแล้วก็เป็นชะอีดเป็นผู้กล้าหาญทำซูเปาะสาบานองค์เลาะก็ต่อสู้กันมาเป็นพวกมุสลิมหัวรุนแรงนะเป็นพวกกลุ่มดาวะเข้ามาก็ฆ่ากันอุตลุดหมดจนกระทั่งต้องส่งกำลังทหารลงไปแยกมานี่ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากจะเห็นว่าจุดเริ่มต้นขบวนการยุติธรรมหมดนี่คือแรงจูงใจในการตั้งพรรคเสแดง
อืม
พรรคเสแดงเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายในการที่จะส่งสสลง ลงเมื่อ ทุกเขตนะทุกเขตสี่ร้อยยี่สิบเขตหรือปฏิริษีแปดกลุ่มแปดสิบคนเพื่อให้ครบห้าร้อยสสเพื่อจะไปเข้านั่งสภา พรรค เสแดงไม่มีจุดมุ่งหมายนะพรรคเสแดงบทเป้าหมายคือ ดูแลเรื่องขบวนการยุติธรรม ถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงเมื่อประชาชนไม่ได้รับความธรรมคนเดียวก็แสดงตนได้ครับ
อืมตรงนี้คือเป็น เอ่อเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน
ครับ
หมายความว่ากระบวนการในยุติธรรมทุกวันนี้
ครับ
เสแดงยังมีความเชื่อในความยุติธรรมของศาลอยู่แต่ดูเหมือนกับว่าเสแดงจะไม่มั่นใจในกระบวนการของตำรวจกระนั้นหรือ
ไม่ไม่ไม่ถึงศาลครับเพราะว่าที่ผมต่อสู้ก็คือ
ครับ
อย่างวันนี้เนี่ย ผมต้องขอบคุณ คือคือคราวที่แล้วเนี่ยอย่างคดีผมเนี่ยสามสิบสี่คดีที่พี่เสรีฟ้องเนี่ยจะเห็นว่าคดีคราวที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
ในกระบวนการยุติธรรมเมื่อมาถึงศาลแล้วเนี่ย วันสืบจำเลยเนี่ยทนายหาย
ครับ
ซึ่งตัวผมเองเลยโดนติดคุกไปสี่เดือนเพราะว่าศาลก็มานั่งบัลลังก์แล้ว
ครับ
ไอ้จำเลยหายไปไหนเนี่ย
อ่า
เขาสามารถทำได้ด้วยกระบวนการของยังไงแล้วแต่ทนายผมหายแล้วผมเองก็ไม่รู้ว่ามีคดีด้วยใช่ไหม
ครับ
ศาลก็ถือว่าไม่ติดใจที่จะสืบจำเลยศาลตัดสินเลยเพราะศาลก็ต้องไม่พอใจเพราะว่าต้องทำปฏิบัติตามระเบียบศาลอะไรกันสืบจำเลยแล้วไม่มาใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
อันนี้อันหนึ่งต่อมาวันนี้เนี่ย ผมได้มีการต่อสู้ในคดีที่สองเนี่ยแต่ต่อสู้ให้เห็นว่ามีคุณงามความดีแต่เวลาเราต่อสู้ใครก็จะมาศาลเช่นเราไปบอกโจทย์ว่า
ครับ
ลำไยอบแห้งปอเฮงใครกล้าเป็นพยานไปบอกโจทย์ว่าบ่อนลอยฟ้าใครกล้าเป็นพยานไปบอกโจทย์ว่า ถมที่ลงในท้องแม่น้ำแควน้อยตรงนี้ใครกล้าเป็นพยานไปบอกโจทย์ว่า ไปยิงคนในแบงค์มีใครกล้าเป็นพยานใช่ไหมฮะไม่มีใครกล้าเป็นพยานหมดฉะนั้นกระบวนการยุติธรรมในระบบศาลเนี่ยมันเป็นไม่ได้มันโดนตัดตอน
อืม ครับ
ฉะนั้นเมื่อประชาชนตาดำๆขนาดได้พลนี่ยังเอาไม่อยู่เลย
ครับ
ขนาดได้พลนะยังเอาไม่อยู่ฉะนั้นประชาชนตาดำๆเนี่ยมาใช้บริการพรรคเสแดง
ครับ ครับ
เพราะว่าพรรคเสแดงมีมวลชนเป็นสมาชิกพรรคเป็นแสนๆคน
อืม
ใช่ไหมฮะเมื่อเห็นว่าท่านถูกต้องท่านแสดงตนเลยเพราะท่านทั้งกล้า
อ่า
มวลชนถอดถอน
หมายความว่าตอนนี้เสแดงตั้งพรรคเนี่ยมีสมาชิกเป็นแสนคนแน่นอน
เป็นแสนคนแน่นอน
แน่นอนเลย
ครับ
แม้นชาติย่อยยับอับจน ผู้คนจะสุขอยู่อย่างไรเป้าหมายพรรคเสแดงแก้ไขปัญหาอะไรแก่ประชาชน
ครับ
เร่งด่วนเลย
ขบวนการยุติธรรม
อืม
จุดเริ่มต้นกระบวนการยุติธรรมต้องเป็นธรรมถ้าไม่เป็นธรรม
ครับ
ไร้ธรรมะคุณธรรมปลายสายทานที่ศาลเพี้ยนหมดศาลตัดสินผิดหมด
นี่ก็คือเรื่องใหญ่เลย
เรื่องใหญ่
เรื่องความยุติธรรม
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยเจ็ดสิบห้าปีตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองปีสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย เราใช้อำนาจสอบสวนจะจับกุมเป็นระบบ civil law
ครับ
ไว้ด้วยกัน
ครับ
ไม่ได้แยกอำนาจสอบสวนจับกุมกันฉะนั้นเวลาตำรวจจะจับใครเนี่ยมันจะเป็นสูตรสำเร็จ
ครับ นี่ก็คือเรื่องของตำรวจ
เป็นสูตรสำเร็จ
นโยบายด้านกองทัพล่ะครับเสธแดง
ด้านกองทัพ อันนี้ผมเป็นนักเขียน
ครับ
ผมศึกษาประวัติศาสตร์
อ่า
กองทัพไทยเป็นอันดับหนึ่งมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้า
ครับ
ที่หกที่เจ็ดที่แปดและต้นรัชกาลที่เก้า
อ่า
ปัจจุบันนี้ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมา ใช่ไหมตั้งแต่รัชกาลที่เจ็ดเปลี่ยนแปลงการปกครองมาของเราหลุดไปจะไปหกแล้ว
ครับ
อันดับหกแล้ว
อืม
อำนาจกำลังรบอันดับหก
หมายความว่าเสแดงมองว่ากองทัพอ่อนกำลังอ่อนเปลี้ยเพลียแรง
อันดับหกแล้วอันนี้เราจะมีโครงการแล้วก็วาดฝันว่า
บูรณาการ
ประชาชนเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยว่า
อืม
เราจะต้องมีกำลัง balance of power
ครับ
กับประเทศในอาเซียนไม่ต้องพูดถึงทั่วโลกอาเซียนนี่เท่าไหร่
ครับ ครับ
คือพม่ายกทัพมานี่ต้องถอยกรูดเหมือนสมัยอยุธยาอย่างนี้ไม่ได้
อืม อ่า
เราจะบอกเลยว่ากำลังรบเราอย่างไงเช่นเขามี
อ่า
ซูสามสิบอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้โหเครื่องบินหนัก เครื่องบินหนัก
อ่า
คืออธิบาย ที แปดสิบอย่างเงี้ยโอ้โหรถถังหนัก
อ่า อ่า
อะไรต่างๆอาวุธระดับสั้นที่จะรบบนภูเขาปลสห้าสิบเจ็ดปลสเจ็ดสิบห้าคหกสิบ
อ่า อ่า อ่า
นะ อาร์ พี จี อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ไมแท็กเตอร์เพื่อจะกันไม่ให้ข้าศึกลงจากภูเขาลุกเข้ามาทางถนนสายทางเหนือได้อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีบอกแล้วก็กำลังรบของเราเนี่ยอ่อนแอยังไงเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
พรรคเราเนี่ยจะต่อสู้เรื่องของกองกำลังไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพล
ครับ เอาละครับ เสแดงพูดถึงเรื่องของหนักระหว่างตำรวจกับทหารเดี๋ยวท่านเลขาจะไม่ได้มีโอกาสพูดนะครับ
ครับ
ท่านเลขาเป็นถึงท่านด็อกเตอร์เป็นคนหนุ่มไฟแรง มีวุฒิภาวะก็สูงเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัย
ครับ
ทำไมถึงเชื่อมั่นในเสแดง ทั้งๆที่ที่มีคดีเยอะแยะมากมาย ดูท่าทางพรรคจะเป็นที่พึ่งหวังและจะไปรอดหรือครับอาจารย์
ผมมั่นใจนะครับว่าพรรคเราไปรอด
ครับ
เพราะว่าถ้าดูจากแนวความคิดของพรรคแล้วก็สมาชิกแฟนคลับมาเนี่ย
อ่า
ทุกคนเนี่ยชื่นชมนะครับในตัวของท่านเสดาเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ชื่นชมเพราะอะไรครับเพราะว่าท่านต่อสู้
เป็นคนจริง
เป็นคนจริงต่อสู้
สู้ไม่ใช่เพื่อตัวเอง เพื่อคนอื่นแต่ผลสุดท้ายพอตัวเองมีปัญหาขึ้นมา
ไม่ใช่เลยใช่ครับ ไม่มีใครช่วย
พวกที่ได้ประโยชน์หนีหมด
หนีหมด
ต้องเสแดงยังเป็นที่พึ่งหวังอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นทางพรรคเนี่ยก็เลยจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อจะดูแลเรื่องความยุติธรรมนะครับ
อืม อ๋อ
เราก็จะมีสมาชิกที่คอยตรวจสอบนะครับว่าการใช้
อ่า
อำนาจ
ครับ
ของหน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยมีความยุติธรรมไหมถ้าไม่มีและมีประชาชนมาแสดงตน
ครับ ครับ
ทางพรรคก็จะมีเหมือนเป็นแพ็กเกจเลยประชาชนที่พร้อมลงชื่อได้อย่างรวดเร็ว
ครับ อ่า
ภายในสองสามอาทิตย์เนี่ยสองหมื่นชื่อสามหมื่นชื่อเราได้เลย
ครับ รู้สึกว่าอาจารย์เนี่ยเคยมีบทบาทสำคัญในพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเหมือนกันนะย่านแถวรัชดาภิเษกนะครับ
อ่านั่นอดีต
จึงมีประสบการณ์คล่องแคล่ว
อันนั้นอดีตครับ
เรียกว่าตอนนี้มองทะลุจอเลยนะ
ครับก็ได้บทเรียนมาจาก
ครับ ครับ
ครับ ท่านพี่เสแดงหัวหน้าพรรคเสแดงปัจจุบันนะครับตอนสมัยนั้นก็ได้ร่วมงานกับท่านท่านก็นั่งอยู่หัวโต๊ะนี่ครับ
ครับครับ ครับ อ่า
เป็นที่ปรึกษาให้คำคิดเห็นทุกอย่าง
ครับ
นะครับนั่ง ชี้โน้ตตรงนี้วางประสบการณ์ตรงนั้นมาก็ทำให้เรียนรู้
อ่า ได้เลย นะครับ โฆษก สาวสวยแล้วครับ
ค่ะ
จะพาพรรคเสแดงเนี่ยให้สาธารณชนได้รู้ถึงความหอมหวานของพรรคเสแดงได้อย่างไรคะ
ก็พรรคเสธแดงมั่นใจได้เลยค่ะเพราะว่ามีหัวหน้าพรรคที่ดีอย่างนี้เพราะว่าเสธแดงเป็นคนซื่อตรงตรงๆ
ครับ ครับ
พูดจาตรงไปตรงมาแล้วก็ที่สำคัญมีความจริงใจ
อ่า
รักลูกน้องด้วย
อืม
และที่สำคัญก็จะรักประชาชนด้วย
ดูเหมือนกับว่าพรรคเสแดงเนี่ยจะเป็นพรรคเรียกว่าเป็นพรรคที่ดึงเอาส่วนแบ่งการตลาดในกลุ่มคนวัยสิบแปดถึงยี่สิบห้าเนี่ยทั้งประเทศเลยนี่
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
จริงเท็จแค่ไหนครับ
จริงค่ะเพราะว่าตรงนี้สังเกตได้เลยว่าจากกรรมการพรรคหรือว่าสมาชิกในพรรคจะเป็นวัยรุ่นซะส่วนใหญ่
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าเหมือนว่าเสแดงเขาจะเปิดโอกาสให้กับพวกเราวัยรุ่นหนุ่มสาวตรงนี้ได้มีความคิดทางการเมืองมากขึ้น
อ่า อ่า อ่า
และมีแนวโน้มมากยิ่งขึ้นใช่ค่ะ
ใช่ไหม ก็อยากจะบอกพ่อแม่ของเด็กวัยรุ่นรุ่นเดียวกันได้ไงเชิญเลยครับ
ก็ ติดตามกันค่ะสำหรับพรรคเสแดงตัวนี้น่าติดตามเลยเพราะว่าตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคใหม่แต่รับกันได้เลยค่ะว่าน่าสนใจเลยเพราะว่าอุดมการณ์ของเราไม่แพ้ใครเลย
ครับ
ที่สำคัญก็ ลูกๆของคุณนะคะก็จะเป็นหนึ่งใน ทีมงานของรัฐบาลได้หรือทีมงานของพรรคเราได้แน่นอนค่ะ
ครับ แล้วท่านเลขาล่ะครับมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมที่ให้คนหนุ่มคนสาวมีความรู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยเราก็มีทางเลือกอีกทางหนึ่งที่เป็นที่พึ่งหวัง แล้วก็คนหนุ่มคนสาวนั้นเนี่ยปัจจุบันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่มานั่งเล่นแชทเล่นแชทกันตามที่ผู้ใหญ่เขาคิดกันซะแล้วเชิญเลยครับ
คือผมอยากจะเรียนคนหนุ่มคนสาวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในวัยการศึกษาหรือวัยทำงานนี่เป็นโอกาสที่ดีอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่ท่าน หัวหน้าพรรค ได้มอบให้กับพวกเราได้มีโอกาสมีเวทีได้แสดงออกถึงความ ว่าท่านเนี่ย มีใจรักในความยุติธรรมมากน้อยแค่ไหนอยากเห็นประเทศไทยพัฒนาไปก้าวไกลแค่ไหนถ้าต้องการเห็นประเทศไทยก้าวไกลไปมากกว่านี้และให้ลูกหลานของท่านเนี่ยอยู่ในประเทศซึ่งมีความยุติธรรมดีกว่านี้ พรรคเปิดโอกาสให้ท่านแล้วครับ
ครับ
โดยท่านหัวหน้าพรรคนะครับ
ครับแล้วเสแดงครับนโยบายของพรรคเมื่อกี้ก็ชัดเจนดูแนวทาง
ครับ
แล้วก็ความเชื่อมั่นในเลขาธิการพรรคโฆษกแล้วก็รองเท่าที่ทราบก็รองหัวหน้าพรรคอายุเพิ่ง
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ปีรองหัวหน้าพรรคจบนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยบุคลิกลักษณะหน่วยก้านดีชื่อท่านอะไรนะครับรองหัวหน้าพรรคชื่ออะไรนะครับ
เราก็ชื่อจำชื่อจริงไม่ได้เลย
สุรพัฒน์
พอเพิ่งเจอกันเราเรียกกันมดเอ็ก มดเอ็กหมายความว่าเป็นชื่อจัดตั้งเวลาเขาเข้ามาเล่นเว็บไซต์
อ๋อ ครับ
จะไม่มีใครตัวจริงกันหมดเลยแล้ววันนี้มาเจอกันหมดเลยที่ผมเล่าให้ฟังว่า
ครับ ครับ อืม
เทวดาจะเด็ดมดเอกน้ำปลาฝั่งลาบมาปืนขนมต้มอะไรต่างๆเขาจะเป็นชื่อแบบลุกลบทั้งนั้น
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อ๋อลึกลบทั้งนั้นเลย
ชื่อ ลาบมาปืนขนมต้ม
อืม ครับ
อ่าจะเด็ด
ครับ
เทวดา
หมายความว่าหัวหน้าพรรคว่าไง ก็เป็นอย่างนั้นรู้สึกว่าโลโก้พยายามที่จะเป็นเหมือนภาพนี้ใช่ไหมครับชี้ไปทางไหนไปทางนั้นเลยเหมือนกับหนังเรื่อง Gladiator นักรบโบราณโรมัน
ครับ คือพอดีวันนี้ท่านเลขาธิการพรรคเนี่ยไปที่กกตกกตไม่ยอมไม่ใช้รูปธงชาติและมีรูปประเทศไทยติดอยู่บนธงชาติ
อ่า อ๋อ
เราก็เลยต้องเปลี่ยนโลโก้ใหม่มาใช้รูปทหารรักษาพระองค์
อ๋อ
ขี่ม้าแล้วก็เป็นพรรคเสแดงข้างล่างเลย
แบบนี้เลยนะ
ครับ
โลโก้แบบนี้เลยนะครับถ้าแบบนี้คือพรรคเสแดง
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็กระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยนะฮะกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าพูดแบบช้าๆเนี่ยนะครับก็คือ
ครับ ครับ
อย่างเปาเป็น สองพัน กว่าปีแล้วเปาบุญจิ้น
ครับ
เปาบุญจิ้นเนี่ยเขาจะมีจันเจ้า
ครับ
จันเจ้าพอจะสืบอะไรเนี่ยเขาต้องตีลังกาไปดู
ครับ อ่า
แต่ วันนี้เนี่ย
ครับ
ศาลไทยเนี่ย
ครับ
ศาลเราเนี่ยไม่ได้มีลูกขุน
ครับ
สิบกว่าคนอยู่ในคอกแต่ที่ต้องกักเอาไว้หรือก็มีความรู้หลากหลาย
อ่า ครับ
ศาลไทยก็ต้องตัดสินตาม
ครับ
เอกสารหลักฐานที่มาจากตำรวจ
ครับ
ซึ่งตำรวจเป็นจุดเริ่มต้นกระบวนการยุติธรรมแล้วก็มาที่อัยการฉะนั้น
อ่า
มันตัดตอนได้หมดถ้าเป็นคดีใหญ่สำคัญหรือใช้เงินเนี่ยมันตัดตอนได้หมด
อ่า อ่า เรียกว่า
แล้วเปาบุญจิ้นเมื่อศาลไม่มีปั๊บศาลก็ต้องดูจากเอกสารในบัลลังก์นั่นเอง
อ่า อ่า
สู้กันระหว่างซ้ายกับขวาคืออัย
ครับ
โจทก์กับจำเลยเท่านั้นเองแต่ของเราไม่ใช่
ครับ อ่า
เราเห็นว่าการฟ้องร้องเราหนึ่งประชาชนแจ้งความตำรวจ
ครับ
ตำรวจงอแงไม่รับแจ้งอัยไม่สั่งฟ้องหรือไม่สั่งอัยการไม่ฟ้องอะไรจบละ
ครับ
สองมา เสประชาชนเนี่ยนะประชาชนเนี่ย
ครับ
ฟ้องต่อศาลโดยตรง
ครับ
ฟ้องต่อศาลตรงซึ่งก็ไม่มีพยานหลักฐานอะไร
อ่า
ฉะนั้น พรรคเสแดง
เป็นที่พึ่งหวังของประชาชน
ไม่ได้ไม่ได้เมื่อไม่มีความยุติธรรมถอดถอนเลย
ถอดถอนเลยนะหนึ่งนาทีครับถ้าได้รับเลือกตั้งจะอยู่กลุ่มไหน
เนื่องจากว่าพรรคเราเป็นพรรคเราเป็นพรรคเล็ก
ครับ
พรรคเราเนี่ยเหมือนล้อเล่นกัน
ครับ
คิดได้พูดได้
อ่า
แต่ทำไม่ได้
ครับ
เพราะอะไรพรรคเล็กแต่ก็บอกงั้นมันก็ชื่อพรรคชาติหน้ากับพรรคชาติที่แล้วดิเราบอกใช่พรรคเสแดงฉะนั้น
อ่า ครับ ครับ
พรรคใหญ่เนี่ยเขาจะลงอยู่แล้ว
ครับ
เช่นวันนี้พรรคใหญ่ที่เห็นคาตาเลย
ครับ
ที่ยึดอีสานแดงเถือกเนี่ย
ครับ อ่า
กับเหนือแดงเถือกเนี่ย
อ่า
สสสองร้อยกว่าเนี่ยก็คือพรรคพลังประชาชนที่มาจากพรรคไทยรักไทย
ครับ ครับ อืม
ส่วนพรรคที่เกาะกลุ่มอยู่เป็นการต่อสู้ก็คือพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
พรรคมหาชน
อ่า
ซึ่งมีสสแค่สองคนแล้วก็กลับไปอยู่พรรคไทยรักไทยแล้วก็พรรคชาติไทยของท่านบรรหาร
อ่า ครับ
นะฮะจากนั้นก็จะมีพรรคใหม่ๆที่มาเนี้ยก็คือพรรคของท่านประสิทธิ์ประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์
อ่า ครับ
พรรคของท่านสมศักดิ์เทพสุทินพรรคมัชฌิมาแล้วก็พรรคของ
ครับ ครับ
ซึ่งปาหนอวันนี้แถลงข่าวเราไม่เกี่ยว
ครับอ่า
พรรคของอี
โอเค
ซึ่งพรรคเหล่านี้เขาเอาเราไปอยู่เราก็ไปด้วยถ้าเขาไม่เอาเราเราก็ไปอยู่พรรคพรรคไฟครับ
โอเค โอเค ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรายการคนดีมีสาระฝากพรรคเสแดงไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ
อย่างน้อยๆก็เป็นสีสันและเป็นทางเลือกเป็นอนาคตของชาติอีกพรรคหนึ่งวันนี้รายการคนดีมีสาระต้องขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคเสแดงคือพลตรีขัตติยะสวัสดิผลแล้วก็ดรอธิปรัตน์กาญจนสุวรรณเลขาธิการพรรคแล้วก็คุณสุรีพรแซ่ตั้งโฆษกพรรคเสแดงต้องขอบคุณทั้งสามท่านนะครับและลาไปก่อนขอบคุณสวัสดีครับ